สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Crime Lady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมย์มีอัปเดตสั้นๆ และเป็นอัปเดตสุดท้ายของคดีแกบบี้กับไบรอันมาแชร์กันค่ะ ที่บอกว่าเป็นอัปเดตสุดท้ายก็เพราะว่าทาง FBI ได้ทำการปิดคดีไปแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันค่ะ ว่าคดีนี้ปิดยังไงและมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่เรารู้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วบทสรุปของคดีนี้เมย์เชื่อว่าก็เป็นไปตามที่ทุกคนคิดไว้ ถ้าใครที่ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ก็น่าจะพอรู้ว่าสิ่งที่เรารอคอย หรือความหวังสุดท้ายในการไขความจริงทั้งหมด ก็คือสมุดโน้ตที่พบใกล้กับร่างของไบรอันนั่นเอง ซึ่งถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วอยากรู้เรื่องราวก่อนหน้านี้ว่ามีความเป็นมายังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ part แรกจนถึง part 4ที่เมย์ได้ทำไว้ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้จะได้ไม่งงค่ะ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ของทุกตอนไว้ให้ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มจากในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา หรือ 1 วันก่อนปิดคดี ครอบครัวของแกบบี้ได้เดินทางจากนิวยอร์กมาพบกับ FBI ที่ฟลอริดา เพื่อตกลงเจรจาแบ่งข้าวของสัมภาระของแกบบี้และไบรอัน เพราะอย่างที่รู้กันว่าก่อนเสียชีวิต แกบบี้ได้อาศัยอยู่กับไบรอันและพ่อกับแม่ของเขาที่บ้าน และทั้งสองคนได้แชร์ทรัพย์สินกัน ซึ่งครอบครัวของแกบบี้ได้ใช้เวลาในการประชุมกับ FBI ในวันนั้นนานถึงกว่า 8 ชั่วโมง แต่นอกจากการแบ่งทรัพย์สินและสัมภาระกันแล้ว FBI ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าพวกเขามีการตกลงพูดคุยอะไรกันอีกบ้างเพื่อทำการปิดคดี เพราะในวันถัดมาวันที่ 21 มกราคม FBI ก็ได้ออกมาแจ้งในสิ่งที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ จากสมุดโน้ตที่พบใกล้กับร่างของไบรอัน มีข้อความที่สามารถสรุปได้ว่าไบรอันมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในเหตุการณ์การฆาตกรรมแกบบี้ อย่างที่บอกว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นไบรอันแน่ๆ แต่ในทางกฎหมายและการทำคดีก่อนหน้านี้ไบรอันเป็นเพียงแค่ person of interest เท่านั้น และจากหลักฐานที่มีก่อนหน้านี้ ตำรวจสามารถตั้งข้อหาเขาได้เพียงแค่การยักยอกทรัพย์จากการใช้บัตรเดบิตของแกบบี้โดยไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสมุดโน้ตอันนี้ หรือสมุดเปียกน้ำจนไม่สามารถกู้ข้อความอะไรกลับคืนมาได้ FBI ก็จะยังคงไม่สามารถปิดคดีได้ เนื่องจากไม่มีหลักฐานยืนยันว่าไบรอันเป็นคนฆ่าแกบบี้จริงๆ ซึ่งถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนจะได้ข้อสรุปของคดี แต่หลายคนก็ยังคงไม่พอใจที่ FBI ไม่ได้ระบุเนื้อหาทั้งหมดในสมุดโน้ตว่าไบรอันได้เขียนสารภาพอะไรเอาไว้บ้าง โดยเฉพาะในส่วนของแรงจูงใจว่าเขาฆ่าแกบบี้ทำไม หลายคนที่เอารายงานการปิดคดีของ FBI ที่มีเนื้อหาเพียงแค่หน้าเดียว กับคดีที่พวกเขาได้ทำมานานกว่า 5 เดือน มาเปรียบเทียบกับรายงานเหตุการณ์ตอนที่แกบบี้กับไบรอันโดนตำรวจเรียกให้หยุดรถที่โมแอบยูทาห์ตอนที่พวกเขาทะเลาะกันเป็นเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง แต่ตำรวจที่นั่นได้เขียนรายงานระบุรายละเอียดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 4 ชั่วโมงนั้น เป็นจำนวนกว่า 99 หน้า ทำให้หลายคนคิดว่า FBI ไม่ได้ชี้แจงข้อมูลมากพอ แต่ส่วนตัวแล้วเมย์คิดว่าถ้าครอบครัวของแกบบี้ได้อ่านข้อความทั้งหมดในสมุดโน้ต และได้ข้อสรุปแล้วว่าทำไมไบรอันถึงฆ่าแกบบี้ บางทีเราที่เป็นคนนอกก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ทุกอย่าง เมย์คิดว่าวันก่อนหน้านี้ที่ครอบครัวของแกบบี้เดินทางไปประชุมกับ FBI พวกเขาคงได้มีการพูดคุยตกลงกันแล้วว่าจะชี้แจงข้อมูลอะไรต่อสาธารณชนบ้าง เพราะข้อมูลบางอย่างอาจมีความละเอียดอ่อนที่เป็นเรื่องภายในครอบครัว แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของเมย์เท่านั้น แล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าจากรายงานการปิดคดีของ FBI มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่เรารู้บ้าง อย่างแรกที่เมย์สังเกตเห็นเลยก็คือสาเหตุการเสียชีวิตของแกบบี้ที่ก่อนหน้านี้ได้ระบุเอาไว้ว่าเป็นการบีบคอ แต่ในรายงานฉบับนี้ได้ระบุไว้ด้วยว่า อีกสาเหตุการเสียชีวิตของแกบบี้คือการทุบที่หัวด้วยของแข็งไม่มีคม ซึ่งเมย์ไม่แน่ใจว่าทำไมก่อนหน้านี้ทางนิติเวชไม่ได้บอกสาเหตุการเสียชีวิตทั้งหมดของแกบบี้ และต่อมาจากการสรุปไทม์ไลน์ของ FBI จากการตรวจสอบบันทึกการใช้โทรศัพท์ของทั้งแกบบี้และไบรอันสามารถเห็นได้ว่าไบรอันพยายามสลับขาหลอกตำรวจ โดยการส่งข้อความไปมาระหว่างโทรศัพท์ของเขาและแกบบี้หลังจากแกบบี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อให้ดูเหมือนว่าแกบบี้ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งถ้าทุกคนยังจำกันได้ ตอนที่แม่ของแกบบี้ได้รับข้อความแปลกๆ ก่อนที่จะติดต่อแกบบี้ไม่ได้อีกเลย ข้อความหนึ่งเป็นข้อความที่ถูกส่งในวันที่ 17 สิงหาคม บอกว่าแม่ไปช่วยสแตนหรือคุณตาหน่อยได้ไหม เพราะเธอได้รับข้อความและข้อความเสียงจากคุณตาของเธอเป็นจำนวนมาก ที่ข้อความนี้แปลกก็เพราะว่าปกติ แกบบี้ไม่ได้เรียกคุณตาของเธอว่าสแตนซึ่งเป็นชื่อจริง ทำให้แม่ของแกบบี้เริ่มรู้สึกกังวลหลังได้รับข้อความนี้ เพราะหลังจากนี้แกบบี้ก็ได้หยุดโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเธอด้วยเช่นกัน และอีกข้อความหนึ่งก็คือข้อความที่ถูกส่งในวันที่ 30 กันยายน บอกแม่ของเธอว่าเธออยู่ที่อุทยานแห่งชาติโยเซมิตีและโทรศัพท์ของเธอไม่มีสัญญาณ ซึ่งจริงๆแล้วเธอไม่ได้ไปที่อุทยานแห่งชาติโยเซมิตีด้วยซ้ำ จากข้อมูลของ FBI ตรงส่วนนี้ทำให้เป็นการยืนยันว่าแกบบี้ไม่ได้เป็นคนส่งข้อความเหล่านั้นจริงๆ และอีกอย่างที่เรารู้จากรายงานการปิดคดีของ FBI ก็คือ นอกจากสมุดโน้ต กระเป๋าเป้ และสัมภาระของไบรอันแล้ว ตรงบริเวณที่พบร่างของเขา ยังมีการพบอาวุธที่ไบรอันใช้ในการจบชีวิตของเขาด้วย เมย์จำได้ว่าตอนที่ผลการชันสูตรการเสียชีวิตของไบรอันออกมาว่าเขายิงตัวเองเข้าที่หัว หลายคนตั้งคำถามว่า ถ้าไบรอันจบชีวิตตัวเอง แล้วตำรวจเจออาวุธที่เขาใช้ไหม ซึ่งในตอนนั้นตำรวจไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อมูลในส่วนนี้ และเมย์เองก็เพิ่งจะมาเห็นในรายงานฉบับนี้เช่นเดียวกันว่ามีการพบอาวุธด้วย ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดที่เราพอจะรู้จากรายงานการปิดคดีของ FBI อย่างที่บอกไปว่าหลายคนยังมีคำถามค้างคาใจอีกมากมายที่ไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตจะมีการปล่อยข้อมูลอะไรออกมาอีกไหม แต่ตอนนี้เท่าที่ดู FBI ไม่ได้มีการทำคดีนี้ต่อแล้ว และได้ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่านี่คือการปิดคดี หมายความว่าพ่อกับแม่ของไบรอันก็คงไม่ได้ถูกตั้งข้อหาอย่างที่หลายคนแอบหวังไว้ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกอย่างที่ทำให้หลายคนหงุดหงิดใจ และในส่วนของข้อความในสมุดโน้ต ว่ากันว่าอาจจะยังคงมีความหวังว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นกันว่าไบรอันเขียนอะไรลงไปในนั้นบ้าง เพราะที่อเมริกามีกฎหมายที่เรียกว่า Freedom of Information Act หรือ FOIA ซึ่งเป็นสิทธิสาธารณชนสามารถยื่นคำร้องขอให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลที่ถูกเก็บไว้สู่สาธารณชนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ เพราะถึงแม้จะมีสิทธิ์ในการยื่นคำร้อง แต่ก็ต้องผ่านการพิจารณาอีกที และอาจใช้เวลานานหลายปี แต่เมย์สัญญาว่าถ้าตอนนั้นยังทำช่องอยู่ เมย์จะมาอัปเดตกันแน่นอน สำหรับคนที่ติดตามคดีนี้มาโดยตลอด เมย์อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงกับคดีนี้กันบ้างคะ เพราะในต่างประเทศมีผู้คนจำนวนมากที่มองว่าตำรวจมีความบกพร่องในการทำงานหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นตอนที่แกบบี้กับไบรอันทะเลาะกันที่โมแอบยูทาห์แล้วตำรวจไม่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้ว่า จริงๆแล้วแกบบี้เป็นผู้ถูกกระทำไม่ใช่ไบรอัน ทั้งๆที่คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วโทรแจ้งตำรวจในวันนั้น บอกอย่างชัดเจนว่า เขาเห็นไบรอันตบหน้าแกบบี้ และตำรวจเองก็เห็นรอยข่วนบนหน้าของเธอ แต่แกบบี้ก็ยังถูกจัดให้เป็นฝ่ายที่ทำร้ายไบรอัน และยังมีตอนที่ตำรวจดูจากกล้องวงจรปิดแล้วคิดว่าแม่ของไบรอันคือไบรอัน ทำให้พวกเขาคิดว่าไบรอันยังคงอยู่ที่บ้าน ทั้งๆที่ไบรอันหายตัวไปก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งส่งผลต่อความล่าช้าในการเริ่มออกตามหาตัวไบรอัน แต่สำหรับเมย์ผู้ซึ่งไม่เชื่อในความบังเอิญ เมย์ก็ยังคงไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกยังไงกับการที่ตำรวจทุ่มทั้งเงินกำลังและเวลารวมถึงเทคโนโลยีต่างๆในการตามหาไบรอันที่อุทยานคาร์ทันรีเซิร์ฟเป็นเดือน แต่กลับไม่เจออะไร แต่พ่อของไบรอันหาร่างของเขาเจอภายใน 45 นาที เมย์เข้าใจว่าก่อนหน้านี้บริเวณนั้นมีน้ำท่วมขังประมาณหน้าอก แต่ตำรวจก็มีการใช้นักประดาน้ำในบริเวณอื่นของอุทยานด้วย แล้วทำไมถึงไม่ได้มีการค้นหาบริเวณนั้น แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ว่าตอนนี้ข้อสงสัยค้างคาใจต่างๆ ก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อไป สิ่งที่เราสามารถทำได้ต่อจากนี้ก็คงจะเป็นการเรียนรู้จากเหตุการณ์อันน่าเศร้าในครั้งนี้ อย่างที่เห็นได้ว่าก่อนเกิดเหตุ ถ้าเราดูจากโซเชียลมีเดียของทั้งสองคน พวกเขาดูรักกันดีและมีความสุขเป็นอย่างมาก หลายๆเคสที่ไม่ได้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังที่มีข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย เห็นได้ว่ามักจะไม่มีใครโพสต์มุมมองแย่ๆในชีวิตตัวเอง มีคำพูดภาษาอังกฤษอันนึงที่บอกไว้ว่า "You never know what someone is dealing with behind closed doors" หรือแปลประมาณว่า คุณไม่รู้หรอกว่าอีกฝั่งของบานประตูที่ถูกปิดไว้ คนคนนั้นกำลังเผชิญอยู่กับอะไร เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับใคร เพียงเพราะสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดีย เพราะนั่นอาจเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ ที่ได้ถูกคัดสรรมาแล้วอย่างดี เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีต่อผู้พบเห็น และอีกอย่างที่เมย์ได้เรียนรู้จากคดีนี้ก็คือด้านดีของโซเชียลมีเดีย เพราะเมย์ยังคงรู้สึกทึ่งจนถึงตอนนี้ ที่เบาะแสแทบจะทั้งหมดของคดีนี้ โดยเฉพาะเบาะแสที่นำไปสู่การพบร่างของแกบบี้ มาจากพลังของโซเชียลมีเดียที่ผู้คนช่วยกันนึกย้อนกลับไป ว่ามีใครเจอแกบบี้กับไบรอันที่ไหนบ้างในช่วงเวลาเกิดเหตุทำให้เมย์รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเราร่วมมือกันสร้างความตระหนักมากพอ โอกาสในการแก้ปัญหาก็ย่อมมีมากขึ้น และสุดท้ายสำหรับใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจหรือร่างกาย อย่าคิดว่าเดี๋ยวก็เข้าใจกันมากขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเสมอ เพราะถ้าไม่ตัดสินใจออกมาตอนนี้ วันพรุ่งนี้อาจสายเกินไปก็ได้ แกบบี้กับไบรอันมีอายุได้เพียงแค่ 22 และ 23 ปีเท่านั้น เมย์เชื่อว่าทั้งสองคนยังมีอีกหลายอย่างที่อยากทำและอีกหลาย ๆ ที่ที่อยากไป เมย์อยากให้ทุกคนจำเอาไว้ว่า ไม่มีความสัมพันธ์ไหน มีค่ามากพอให้เราต้องทนอยู่กับความทุกข์อึดอัดใจ และการมีความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต รักที่ดีเริ่มมาจากการรักตัวเอง เพราะฉะนั้นเมย์หวังว่าทุกคนจะรักตัวเองมากพอที่จะไม่ทนอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคดีนี้ค่ะทุกคน ถึงแม้อะไรหลาย ๆ อย่างจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวังไว้ แต่อย่างน้อยคดีก็มีบทสรุปมากพอที่ทำให้สามารถปิดคดีได้ และที่สำคัญคดีไม่ได้กลายไปเป็น cold case ที่ไร้บทสรุป เมย์เชื่อว่าอย่างน้อย ตอนนี้ครอบครัวของแกบบี้ก็คงได้รับคำตอบที่พวกเขาต้องการ และหันมาโฟกัสในการทำใจกับการจากไปของแกบบี้สักที อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันนะคะ ว่าทุกคนคิดยังไง และเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้บ้าง และถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ